หลังนี่
เอียนละเอ้ยโยมอยู่โยมอยู่เอียน
จักเอียนจักปลา
เอียนเอียนเอียน
แม่นบ่
อากงนี่เอียนนี่เอียน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ปูปลาปลา อู้อันนี้ครับอู้
โอ้
อู้เอาเลยครับพี่น้อง
เอาแล้ว
เอาเยอะครับพี่น้อง
เอาแล้วพันด้วยเอาถือถือ
อู้ตัวใหญ่อยู่ที่นั่นเด็กหัวมัน เด็กปลาอันเด็กหัวมัน เสียวยากแน่แล้วขยะมันอู้อู้อู้ เรียบร้อยครับ
ห้ามอยู่
อือ อือ
หากิน
เอาเลยพี่น้อง
จะสองนี่อยู่
อืออู้
กบบ่
ถึงขั้นปลาแล้วนี่คิดว่า
อู้ไปยังคือกลมแห้งแต่เตย
ปลาเดียวนี่ ครับหลุนบ้างครับ อู้คอ
โอ้
อู้ใส่งามอยู่เนาะ
ใส่สวยตัวนี้
อ้วนดู เอาละครับอังนี้พี่น้อง อู้ ตก
ดึงมาเลย เป็นไงเติมอ่ะ
อู้ตัวใหญ่เตืออยู่ในตัวมัน
ดึงมาเลย
สวัสดีครับผมพันเตาหากินเลาะทุ่งครับผมสวัสดีพี่น้องปองไปสมองสุบอลกันแล้วกันครับวันนี้กลับมาพบกับผมพันเตาหากินเลาะทุ่งอีกคือเก่านะครับวันนี้พาพี่พน้องมาใส่เบ็ดเหยื่อเขียดครับผม ได้เขียดมาประมาณห้าสิบหกสิบตัวนะครับ นี่พาพี่พน้องมาใส่ไม้ปลาปามครับพี่น้องนี่นี่ครับไม้เขาครับวันนี้ก็มาพร้อมทีมงานครับผม
ครับสวัสดีครับพันจันทร์ครับ
ครับพาเตยครับผม
ครับวันนี้มาสามคนนะครับพี่น้อง พันจันว่าเห็นปลาขึ้นแล้วครับพี่น้อง
แสนพอดีเลย
นี่ครับไม้คล้องอ่อนหลอดในปลาปลาแบบนี้ครับนี่ ไม้ข้องครับ บางคนบอกหัวมันมีปลานะครับ ลองเบิ่งนะครับพี่น้องว่ามันสิมาหรือบ่มานะครับวันนี้ว่าได้ไปเคลื่อนนะครับน้ำ ไอ้น้ำมันขึ้นแห้งนะครับ หาหม่องใส่ยากนะครับแล้วก็ทั้งเงียเขามันน้อยนะครับเลยก็เลยบ่ไปนะครับ เลย มาใส่น้ำปลาปลามให้พี่น้องเบิ่งครับ
นั่นก็ได้ปลาคออยู่ได้ล่ะสามตัว
ใส่ นี่ครับใส่เงี้ยเขียนมันลอยอยู่นะครับ ให้มันดินอยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้อง แต่มันมีตัวมันก็มากินเองเลยครับ
เอา
นี่ครับวิธีเกี่ยวเนี่ยครับผม เกี่ยวเกาะข้างแบบนี้นะครับ
ได้ไปแล้วครับ
หลอก
กระทิกกระทิก นะครับใส่เลือกตรงไหนที่มันเป็น ช่องว่างๆนี่นะครับ ปลาที่ไหนเพนเนียได้ง่ายกว่า บองไอ้ สลายเขียวๆหนาๆนี่เกิดเอียงนี่
เขียนป่ะ
นี่ครับ
ไปเลย
ครับสิพาไปเบิ่งอีกหมายหนึ่งครับพี่น้อง อยู่จะอยู่ติดป่าปามนะครับ เป็นไม้คลองธรรมชาตินะครับ น้ำที่ไหลลงไปกอโพนะครับคลองนี้ ไหลมาจากทางหนองเกดนะครับ เราเคยมาใส่ปีที่แล้วก็ได้บอกใส่โล่หลายอยู่นะครับปีที่แล้ว ว่าปีนี้ก็กำลังมาเทื่อแรกนะครับ ทางลงยากในน้อยครับมันหก มีดก็บ่ได้มาครับ โอ้ นี่ครับไม้เด็ด ข้านเตยแล้วครับไม้
นี่ยางมาเขามาไกลแท้
นี่เดี๋ยวตอนนั้นพันเตยใส่อยู่นี่แหละมันเจไปพุ่นกอไผ่ พอดีลงไปเอาแต่ปีกายมันมีแต่อันนั้นเนาะ
โอ้ไม้ไผ่เฮ็ดดำเบ็ดเต็มเลยว่ะ
หลายเนาะ กอไผ่แม่วู
ตัดเอาเด้อ
เนาะกอไผ่ใหญ่ ตามเบ็ดเห็ด
ไปแค่เดียวนะ
บ่วง
ยังไม่ต้องไปเลยบ่
จักมา
เดี๋ยวลงไปทางล่างจากหูมันหกแห้งปีนี้ปีกายมันหกปานนี้หรอก นี่ครับเป็นคลองธรรมชาติแล้วพี่น้อง ตอนนี้น้ำมันเศร้าไหลแล้วนะครับ
ไปทางเดียวละ ว่าละ
เบิ่งการลุยไม้ครับ วันเดี๋ยวมีดมากนะครับ ผ่านจันนะครับเปิดทางยางนะครับผ่านเตยจะเป็นคนลงไซนะครับพี่น้อง เป็นไงผ่านเตย ไปแล้วเนาะ ไม้เขามันหกแห้งแล้วครับพี่น้องเพิ่งมาเปิด สิ่งเทือแรกกันเนาะครับไม้นี่ เราลุ้นรอติดตามเบิ่งครับพี่น้อง ไม้แบบนี้สิมีโตบ่ครับ คลองมันยาวนะครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆนะครับหอดเกาะโพนะครับ ลง โอ้ ครับ สายโหดครับพี่น้อง ข้านจันครับ เอาอันใหญ่เขา
เอาเชื่อมาละ
เชื่อมาแล้วก็เอา แดงกันละ
เชื่อมาแล้วแกเอ้า นี่นี่
เอาจกใหญ่เขา
จะต่อยบ่
พอเราไป
พอนะ
ใส่น้ำข้องปลาปลาน้ำก็ได้เออ
โอเคพอ
โอเคปวดมันยางยาก
ถึงต้นกล้วยเนาะ
ถึงต้นกล้วยจำจำง่ายเลยเออ
เด็กสั่งเนาะ
เป็นสันใส่น้ำข้องปลาปลาดีกว่าเนาะ นะ สิเหลือเอาข้าวเขียวมา
ร้อยเห็นบ่
ร้อยวะ หญ้ามันดีขึ้นเด้ ครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวที่เหลือเบ็ดที่เหลือให้ใส่น้ำปลาปลามีนะครับ คอยมาลุ้นน้ำกันตอนยามด้วยครับพี่น้อง มีแต้มบ่มื้อนี้หรือจังไดก็รอลุ้นรอติดตามเบิ่งครับ ลำแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวตัวนั้นเบิดเตยนี่ข้ามาย่ามาอีก
พี่น้องยามกับหลังครับ ลำแล้วครับ
งามบ่
จากพระท่านเห็นตัวอยู่
ใช่
อู้หู
อู้ยมยม
ผมยมพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
อู้หูหู ถอดเด้อ โอ้ยมันจะรุดว่ะ
โอ้กบ
กบโอ้ย
กบกบกบกินเขียด
กบกินเขียด
ว่าอยู่มันคือดินแบบนี้เนาะ
เฮ้ย
ครับยามยามยางกับหลังครับพี่น้อง กบกินเขียดครับ
เออ
ใส่
เขากบสวยบาเตยไว้เถอะวะ
<laughs> ใส่งามใส่งามอยู่ครับพี่น้อง แต้มแรกแหกมานครับผม
มาจากไหนยังวะ
ย่างกลับมาแล้วครับเลาะเบิ่ง
โอ้มันเห็น ห้อยมัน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 ได้ยินเสียงอะห้อยเปิดอะไรบ่วะ
ว่าแต่ปลาคอเนาะว่ามันคือดินแบบนี้เนาะ
เออ มันหยวบหยวบหยวบอยู่
มักอยู่กบ เออขอสีนะ ไปกันไหน
กบกินเขียดครับพี่น้อง
เดี๋ยว นี่ครับ
ว่าใส่งามๆอยู่เนาะ
หักขาอยู่บ่
บ่ต้องหักดอกใส่ถุงเลย
โอ้โห
ฮะ
เอาแล้วครับพี่น้อง ลำแล้วครับลำน้ำกลนแล้วครับพี่น้องอุ้มบางนี้มันก็เหมาะเนาะยางลงใส่ง่ายเนาะนี่ดิ
โอ้มันเอาไว้เถอะวะโอ้ตัวงามตัวละ
ใส่งามอยู่ ใส่งามอยู่นั่นดิ ลำแล้วครับ บอกแล้วว่าสีลำน้ำก้น
ยาสูบไป ไว้เถอะวะอุ้ยไว้พูด ขึ้นลึกบ่นั่น
เลิกเติบอยู่อะ สวย
สวยๆอยู่
เห็นน้ำมันเปื่อนไหม
ใส่สวยครับพี่น้องลำน้ำกลนเลยครับ ปลารุ่นนี้แล้วมันหลายในคลอง
อยู่ทึ่งปลาปลากับรุ่นนี้นะ
ปลาปลาตัวน้อยมันสอบกัน
ถุงใส่ออกไหมคือว่าถอดข้างมา เรียบร้อยครับผม ใส่งามๆครับ
ปลาหน่อยมัน ปลาหน่อย
ครับตอนนี้พาพี่พน้องมาจะอ้วนไปอู้ หลังแหลกขาดปากเลยพี่น้อง ห้อยห้อยเอียนเนี่ยเนาะกินแบบนี้เนาะ
เยี่ยมบ่ นี่ขาดไปเลย
ว่ามันกินฟุยๆเลยพี่น้อง รุ่นมันรุ่นมาติดตามเบิ่งครับว่าสิมานบ่ครับย่ำคืน เอานี่เฮียนี่ตัวนึงมี ขาดปากเออห้อยเอียนมันกินแล้วมันค่ายไป
เอียนมากินเลย เดี๋ยวหู
เอานี่นี่นี่ เฮียนี่ตัวนึง ขั้นโกงอยู่แล้วพี่น้อง
เออมีเอียนละ
เยี่ยมก็ดีแหละ
นี่ครับ หัวสิอยู่หรือว่าอยู่ครับนี่ มันเคยสิเป็นเอียนอู้
เดี๋ยวตัวมันเย็น
ไหน
นั่นเด่นนั่นเด่นนั่นเด่น
เนี่ย
เอออยู่อยู่อู้ตัวใหญ่อยู่ตัวนั้นท่านตายเลยทิศ ท่านเต้ย
ไอเอียนเนาะ
อู้ครับ เอียนกินเขียดครับพี่น้อง
โอ้ตัวงามตัวละ
เอียนกินเขียด เดี๋ยวติดยังไฟใส่ยังไฟนี้ โอ้
โอ้โหเราควบแห้งก่อนดึง
ผมแห้งของมันเบิ่งว่า
บ่บ่เป็นแบบนี้เด้อมันมันเข้าใบนะ
เขาไปใหม่เลยออกไปเป็นแปลน ไปครับไปเบิ่งครับ แต่
โอ้กินเขียดเลยว่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวมีมาตัดตัวนี้ทิศ
บ่ได้เอา
ถ้าได้วงเกี่ยวอ่ะ
เบิ่งมันขั้นกัน
ตัดเลย
เอานี่เอา
นี่ยังตัดออกไฟไฟแช็ก
โอ้ทุกท่านตายเลยตัวใหญ่
กำลังกินนะฮะ
แมน
เอาไว้มือเสาขาปากเลย
บ่ขาดอกยามหน่อยบ่บ่หลายหลายปานใดดอก
เมื่อแน่แล้วเพื่อ เด็ดรุดเนาะ แล้วพี่น้อง เย็นใหญ่ครับ
งูบางหวานผัดเลยบางความ
มันกดไว้
ความแห้งของมันเลย
ความแข็งไหม
เฮ้อ
ฮะ
ถ้ามันสิขาดเบ็ดว่าบางเทื่อเนาะมันดินแห้ง เอานี่เอาใส่ถุง
เบ็ดเข้าปากไปมันเก่ามัน มันสิลืม
เบิ่งมันเบิ่งมันพันใส่หญ้าไหม
บางเกี่ยวอ่ะ
ฮะ ปักไว้หันละเออ
บางหวานเกี่ยว
อืมรู้เรา
ไหลเลย
ใส่ถุง
ว่าฮะ
ไปแล้วเอานี่ถุง เสือกไม่อยู่ตัวเสือกอยู่ปากจับเสือกเอา
ฮะ
นั่นแหละ
ไอ้เสียง
เสือกรู้แล้วนะ
เออ
<laughs> นี่ต้องให้ของแท้เขาจับนี่เห็นบ่นี่ เรียบร้อยครับ
ใส่
ใช่
ปลาไหลใส่งามๆครับพี่น้อง หลังนี่
เอียนละเออโยมอยู่โยมอยู่เอียน
จักเอียนจักปลา
เอียนเอียนเอียน
แม่นบ่
อาโกงนี่เอียนนี่เอียน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อูปลาปลา
โอ้ ปลา
อู้
โอ้
อันนี้ครับพี่น้อง
โห
บอกแล้วอย่าประมาทมวยครับหมายแบบนี้
เออตัวใหญ่เถอะวะตัวนี้
มีแต่หัว
งามอยู่
รวมเลยกับรุดเลย
เกือบรุด
ตัวหน่อยหนึ่ง
เอ็นได้เขาโยมโยมไหม มาแล้วครับปะ
โอ้มาแล้วตัวแต้มหนึ่ง
มาแล้วครับพี่น้อง
สองแต้มตัวนี้
ว่าจะเอียน
เอียน
เงี้ยวอ่ะ
เนี่ยน้ำทิศ
เอียนอยู่นี้
เอาปลาใส่นี่
ก็บ่เขียวมา ตัวหนึ่ง ออกมา
เออตัวนั้นใหญ่งามอยู่
เดี๋ยวเขียนให้
ตัว
ใส่ซองหลังหมดเตา
ใส่สามอีกอีกลังนึงอยู่คุณข้อง
สาม ก็เป็นคือหายวะ
เรียบร้อยครับ
หวานมีอยู่แต่มีห่าง
มันห่าง
ฮะ
อู้ อู้เอาเลยครับพี่น้อง
เอาแล้ว
เอาเกี่ยวครับพี่น้อง
เอาแล้วพันด้วยเอาถือถือ
อู้ตัวใหญ่อยู่ที่นั่นเด็กหัวมัน เด็กปลาอันเด็กหัวมัน เสียบยากแน่แล้วขยะมัน อู้อู้อู้ เรียบร้อยครับ
ห้ามอยู่ โอ้กินแล้วอยู่
อย่า อย่าลองมาแล้วครับพี่น้อง
นั่นแหละ
ปลาคอแสงว่าเห็นบอลนะเออนั่นละนั่นละ เกาะตาเลยตัวนั้น
โอ้ย กำลัง แห้งกำลังแห้งทำนี่
ฮะ นี่เตืออยู่
ซ้ำ ซ้ำตัวแรกกันละ
เกือบเกือบเกือบซ้ำแหละ
ตัวแรกที่มือแรกมันคำ
โอ๊ต เรียบร้อยครับ นี่
ครับ
ไปจับ
ฝาตัวไหนตัวฝา
โอ้
เอาเอาแล้วครับพี่น้อง หลังนี้ครับในคลอง
วันนี้สัตว์ปะ
มันคือพันคักที่พันเนแท้
งูกินบ่
งูกินหรือเปล่า
บอ มันพันโตมันไว้ซื้อบิดบอก
ตัวแรง ข้ามันแรงเลย
เออเออเออ
นั่น นั่นนั่นนั่น
ครับ
นั่น
นี่ จับจับจับทิศจับทิศ
เอา
คือเอา เอา
โอ้ถือแรงถือขั้นนี้ละ
เออมาซ้ำอีกซื้อเนาะ
ขนาดไม่ถือว่ะ
หายแล้วครับพี่น้องใส่สวยๆครับ อันนี้อันนี้ใส่ในคลองเลยพี่น้อง ไม้ปลาปามได้ได้สองแต้มครับกับปลาไหล เฮ้ยทิศทิศ เกือบหลุด ที่เรามีความไว ที่เรามีฝึกวิชาเสาลิ้นมาอยู่
ดีนะบอบอบอระบุดเก่งใจกัน
หลังนี่ถึก งูด้วยพี่น้อง
ฮะ
งู
พูดยังไง
งูเขาเขียดงูกินเขียดเนี่ย
โอ้
ถึกงูครับ
ออกบ่
พันเตยก็ต้องสิปลดออกลองมันกัดมือเลยพันเตย
ไปกินเลือกบ่ตัว
เดเบ็ด
จับหัวไว้ก่อนเราค่อยบิด
งูครับพี่น้อง
ทีละเดี๋ยวดังตบๆลงมา ทีละเจ้ามาดังตบๆ
ปลด พันเตยปลดออกครับนี่เขาเป็นคนแบบบยานงูบยานนะครับพันเตยเขาโหดครับพี่น้อง ต้องเบ็ดกอมือนะรู้มันพลาดหลายหลายรอบแล้ว
ทำเอียนแล้ว
อืม
ปล่อยขึ้นขึ้นธรรมชาติ
ปล่อยมันขึ้นสู่ธรรมชาติครับเขาก็บ่ได้ใส่เอางูนะครับพี่น้อง
เอาไปแล้ว ดึงหางไว้ มันพันมันพันหลาย
เขาก็ ใส่เอาปลานะครับแต่เอางูมากินเขาก็ ช่วยชีวิตมันนะครับปลด ออกจากเบ็ดไปครับมันลอยก็ลอยไปครับมันตายก็เขาก็ บ่ได้ ตั้งใจนะครับ พี่น้องอย่าโลกสวยแล้วครับเด้อ
เราได้ยัง
มันพันหลายรอบแม่ทิศกำลังปลดออกอยู่ เป็นงูป่านะครับพี่น้องมันไม่มีพิษหรอกครับพี่น้อง เอาพันเตะปล่อยมันไป เอาไปเออคุณ
เนี่ยมัน
ไปแล้วครับเรียบร้อยครับผม เอาอีกแล้วครับพี่น้อง เอาแล้วครับคุณยังท่าน คุณคุณ มันดึงไปพันอะไรอู้เอียนเอียนเอียน เอียนเอียนกำลัง
โอ้มันมีบนเกาะโอ้ย
กำลังกินไม่ไหมเออ
ตัวงามแต่ว่า
มันบอกมัน
ใส่สวยเนาะ
อืม
มัน
เอ้ยข้างเอียงกันเลย
พูดเป็ดเต็ดออก
น่ะ
โอ้กินเล็กแต่ว่า
ตัดตัวตัดตัว
ตัดเลย
ปลาไหลครับพี่น้อง
หูงามเลย
เอาสิ เดี๋ยว ต้องถือไว้
เปิดเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เยอะขนาดนั้น
นี่นี่นี่เอาใส่ จับหางมันใส่ มันดีจ้ะ
ไอ้สิวมันค่อยเขาแล้วออกถึงเนาะ
มันมันเกิด คือว่าแหละ
วางลง วางลงเอาดึก
เออนั่นละ
คือบ่
หัวมันแม่นนั่นแหละ
อือ
เรียบร้อยครับ หลังนี้ล่ำอีกแล้วพี่น้องเห็นโตเลยครับนั่น
ดินจนเมื่อยแล้ว
มันสิตายตัวนั้นเออมันดินจนดินจนเหนียวแล้ว
ตายเลยบ่
ว่าบ่ตายดอกแต่มันเหนียว
ง่อมแล้ว
อู้ใส่งามอยู่พี่น้อง
ทำอยู่
ปลาใจมีเนาะ
อืม
เออ
รุ่นหลังๆนะ
เออมันน่ะใส่หอยไอ้ใส่
ก็เดินแต่รุ่นนี้นะทิศ
หอยกับรุ่นนี้แหละ งามๆนี่แหละ
จุ้มจิ้ม ไอ้ก็มาจุ้มจิ้มเนาะ
บจุ่มจิ้มดอกนี่สามสามตัวโลรุ่นนี้เนาะ
สี่อยู่
สามสี่โตแล้ว
สี่ตัวโลเอ้า งามอยู่นี่
เรียบร้อยครับ
เขียนให้แน่ๆ
หลังนี้ดาบจมอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ดอกทับกงเลยนะ
ดาบโกงเลยครับ
อยู่บ่
จะอยู่อยู่ครับเดี๋ยวให้พันเตยตำรวจบ้าง
อู้ปลาไหลแท้ๆแบบนี้
ครับปลา
ขัดปากแล้ว
ขัดปากนะ
อืม
อู้เสียดายเนาะ
ตุดแล้วพี่น้อง
คอบ่เป็น
เอียนไงพี่น้องเอียนไง ปลาไหลไงปลาไหลไง นั่นเรียบร้อยตัวนั้นผ่านเตยเกี่ยวเลยตัว เอาเบ็ดเกี่ยวเอามันอยู่
ตายบ่เลยตายตัวเลย เอียนไม่ตายบ่
บ่ตายมันออกจากหูมามันเคยทับตายดิ
เอียนไม่ตาย
ก็บ่วิชากันเนาะ
ผ่านเตย
ตาดีเนาะ ตาดีเนาะ
ผ่านเตยเอาเบ็ดเกี่ยวเลยครับนี่ อยู่หน้าหูพอดี
อ๋อ
ใช่ปะ
ปลดวะ
เอออย่ามาใส่บ่
ใส่ข้างในแล้วก็ปลด
นี่
แม่เห็นพอดียังวะ
เออค่อยค่อยดึง
ก็คือมือนั่นล่ะเห็นบ่พันเตา
ที่มันสื่อมาเนาะ
เออที่ที่ว่าขั้นจมแล้วมันมาอยู่กับอีกขั้นหนึ่งไหม
อืมครับมันสิมานพี่น้อง
เออดึงขึ้นพุดเลยโอ้ตัวใหญ่ตัวอู้
เอาเกี่ยวครับพี่น้อง
อู้พัดเลยอู้บักลำโลแล้วนี่
เอาเกี่ยวครับ เอาเกี่ยวครับใหญ่เติบลง
อู้อู้จมบุกจมบุกอู้อู้
เลือกเยอะเนาะ ผู้ใส่สวย
ค่อยๆลากค่อยๆ อือใส่สวย
เรียบร้อยครับ
ว่าแต่ ว่าแต่ปานบ่มีบะ
ซ่อนนะ
งามอยู่
มันกินเลิกว่ะ
ใส่งามๆเลยพี่น้อง
กินเลิกอะ
เออ
อูกินเลิกเลยวะ
เล็กตัดเลย
มีแต่ใส่รุ่นนี้แล้วเนาะปลาเนาะ
อืม
อืมมีมีดกับบัดเอามา
ใส่ ใส่สองตัวโลโอ้กลับมาเขาเขียว
เป็นกูเมย
เขียวหายคมแล้วไม่เขียวนะจันนะ
นี่ เรียบร้อยครับ
ใส่งามเนาะ
ปลามีแต่ใส่งามๆอยู่ครับพี่น้อง
สามตัวโลเลยได้ปะ
ตักไว้
เบ็ดหมดแล้วนะครับนี่ยามยามขึ้นก็
โอ้ยเยอะๆครับนี่
เก็บ บ่เรือลักเรือลังหนึ่งบ่หนึ่ง รุ่นลังสุดท้ายแล้วกันครับ ครับนี่ผลงานครับ ปลาปลาจากแต้มหนึ่งสองสาม สี่ห้าปลาหาเลยหาแต้มครับ ปลาคอหาแต้มพี่น้อง ปลาไหลอีกสามนะครับ ปลาไหลติดเบ็ดสองแล้วก็เอาเบ็ดก็เอาตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง ผลงานยามขึ้นนะครับนี่ ถือว่าหมานอยู่นะครับพี่น้อง ใช้เบ็ดแค่ ห้าสิบเก้าหลังนะครับตอนแรกเอาไปหกสิบเขามันขาดหลังหนึ่ง ใช้เบ็ดห้าสิบเก้าหลัง ตอนแรกก็ได้แต้มหนึ่งกับกบตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลุ่นย่ำเศร้าอีกครับพี่น้อง ครับก็สวัสดีพี่น้องย่ำเศร้าๆครับผม มาลุ่น มายามเบ็ดกันต่อครับผม ลุ่นเบิ่งย่ำเศร้าว่าสิมานหรือบ่มานครับเมื่อคืนก็ได้ หลายแต้มอยู่นะครับเมื่อคืนทั้งปลาทั้งปลาไหล ทั้งกบก็ได้นะครับ ลุ่นเบิ่งย่ำเศร้าว่าสิมานหรือบ่มานครับผม เบ็ด ห้าสิบเก้าหลังนะครับ แล้วเอามาหกสิบนะครับมันขาดหลังหนึ่งเขาเลยใส่ห้าสิบเก้าหลัง ไปหลุดลงกันเลยครับ
อือ
ครับหลังแรกครับด้ามจมเลยพี่น้อง
อือ
สงสัยสิเป็นเอียนได้ดิ อยู่อยู่บ่ทิศ
ปอด เน้นปึ๊กเลย
ค่อยๆขั้นหักเลยทิศขั้นหักอ่อน เอียนแล้วสิ
อะไร
อยู่ให้บ่สั่นละ
หลายละเอียดของ สองของ
มันดึงไปพัน งาปามทางล่าง อู้ลองขาดลองขาดนั่นเลยนั่นแม่นบ่
เฮ้ยไง โอ้บูดกับหัว
เห็นบ่
โอ้ด
ฮะ
โอ้ด
อยู่บ่อยู่บ่
จังเร็ว
ก็ดึงลงคักแต่เนาะ เย็นเอ็มแห้งอยู่แล้ว
หัว ท่าน
อันนี้ก็เห็นตัวดอก
บ่อยู่ว่ะ
บ่อยู่ดอก
อู้เสียดายขาดมั้งเม็ดนี่
เห็นบ่
เออ
บ่อยู่ดอกครับพี่น้อง
ป้าถู
รุดครับหลังแรก
ขาด
บ่ด่านจมอีกแล้วพี่น้อง หลังนี้ อยู่เห็นบ่ดอกพันเตย
อยู่แล้ว
อู้ขาดปลาอีกแล้วครับ บอ เย็นมัน ขาดปากไว้อีก
ดูตัวดิ ว่าถือฟ้าบอลอยู่
หลังนี้ โอ้ยยังวะ บ่อยู่จากหลังเลยสามหลังเหรอ อือ อือ
เอากิน
เอาเลยนะ
จะสองมือ
อือหู
กบบ่
ถึงขั้นปลาแล้วนี่คิดว่า
ไปยังคืออมแห้งแต่เตย
ปลาเดียวนี่ ครับหลุนบ้างครับ อู้คอ
โอ้
อู้ใส่งามอยู่เนาะ
ใส่สวยตัวนี้
อ้วนดูตัวนี้เนาะ
เออฉัน
ใส่งามครับพี่น้อง
ใส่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 รุ่นรุ่นกันหมดเลยล่ะ
อู้กินเลิกตัวนี้กินเลิก
อืม
ทิศ
ไก่
กันไกลกระเป๋านี่หูเรา กระเป๋าช่องแรก ช่องแรกกับไหมช่องน้อย อู้ใส่งามอยู่ครับ
เอาบ่เตย
กินลิ้นมัน
ติดลิ้น
ใส่
เห็นบ่ช่องน้อยนะแม่ช่องนี้แม่ช่องเออนั่นละ
เนี่ย
บ่แม่นช่องอีกช่องนึงข้างล่างเออนั่นละนั่นละ
ไข่ เนี่ย เปิดมันนึงหันเอง
เห็นนะ
เอาออกแล้วมั้งโอ้นี่
นั่นแหละเรียบร้อยครับ
มันเป็นแผน
ขาดปากหลายครับย่ำเสา เอาละครับอังนี้พี่น้อง อู้ ตก
ดึงมาเลย ตัวนี้เติม
อู้ตัวใหญ่เตืออยู่ในตัวมัน
ดึงมาเลย
กินเลิกอยู่ที่กินกินเลิกอยู่
ดึงมาเลยนี่ เออ
ดีดีกัน
ก็สนับ แน่นแท้ กินเลิกอยู่ได้เอา
โอ้สวยงามนี้
นี่ครับ
เออ
ว่าว่าว่ามันว่าแต่ตัวละโลเนาะ นี่ครับแต้มที่สามครับน้ำเสาครับ ใส่น้ำงามเลยครับปลาไม่ใช่รุ่นนี้ ไม้ ไม้คล้องนี่ครับ เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันอีกครับ เห็นหน้าเพื่อนๆไหมทิศ ตั้งนี่ครับไปเดี๋ยวคอยย่างไปสำรวจก่อน คิดว่าถึงเบ็ดละมั้ง ถึงเบ็ดอีลิทิศนี่ ทิศถึงเบ็ดอีลิทิศ ถึงเบ็ดนั่นนั่นนั่น ถึกถึก ปุ่นปุ่น ดีแล้วครับพี่น้องอุ่น ให้พัดเตยมายกขึ้นครับ นั่น พัดเตย ดึงโยหัน มันสั้นนะครับพี่น้องฟังคล่อง โอ้ใส่เดียวกันเลยเนาะปลาเนาะ มีแต่รุ่นนี้เลยพี่น้อง ใส่เดียวกันเลย ใส่งามๆอยู่ครับ เออรุ่นใส่เดียวกันเลยปลา มีแต่รุ่นนี้เลย
โอ้ตากินเบ็ดไว้วะ
ใส่งามๆอยู่
ตาตีเบ็ดไม่เตายืนนี่พอดีเลยเป็น
ตีเบ็ดก็พ่อได้ตีอยู่แล้วครับ
ปลาข่อยอ้วน
มันบ่หก
อืม
ปิดอย่างนี้แท้
ขี้มันมีตัวนี้เอาขี้มบ่ ขี้มขี้บ่ไอ้
ตาโตไปนะ
ฮะ หลังนี้ดาบโกงเลยพี่น้อง ว่าขี่อยู่หรือไม่อยู่
มาอยู่
อู้มีแต่ขาดปากเลย ทิดเอียนมันขาดไว้มันหลุดไปนะครับเพราะว่าแต่มายามรอบสอง ปลาปลา ขอหน่อยครับ ขอหน่อย ใส่หน่อยปลาไม้ปลาไม้เรื่องนี้เนาะ ปลาปีนี้แหละ
ไกลๆป่ะ สื่อเนาะ
ครับผมผลงานเสาร์นี้ครับ
ตามปิดตามไพ่ใส่เอานี่นี่ดอก
หมานอยู่นะครับพี่น้อง เนื้อเขียดนะครับหมายไก่บ้านเฮานะครับ
ตามปนเลย ฮะ ตามปนเจียวผัก
ปลาคอได้สิบเอ็ดแต้มนะครับ
ฮะง่ายดี
ปลาไหลอีกสามแล้วก็กบอีกหนึ่งนะครับผลงานเนื้อเขียดนะครับ
เออสองสอง ตามปนเจียวผัก
ถือว่าหมานอยู่นะครับพี่น้อง
ต้มเอามันสดน้ำราดเอา
มันมีเครื่อง
ผู้ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้ทีมงานหากินเลาะทุ่งน้ำแน่กันแล้วกันครับ เข้ามาแล้วก็ขอให้ลำลำรวยๆสุขุสุขคนสุขภาพแข็งแรง สำหรับคลิปนี้ผมพันเตาหากินเลาะทุ่งแล้วก็ทีมงานก็ต้องขอลาพี่และน้องไปก่อนครับผมพบกันคลิปหน้าครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ